โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโกไฮโซ low cost ในเครือชีวาบุรี บ้านชีวาชาเล่ บ้านในฝันของคนรักธรรมชาติที่เขาใหญ่ ชีวาคอฟ กาแฟรักสุขภาพ
ข้างหน้าผมเนี่ยคืออาคาร 12 ซึ่งเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่า อาคาร 12 เนี่ย ที่เหลืออยู่แค่ 2 ห้องเนี่ยนะครับวิวเขามโหฬารขนาดไหน สวยเหลือเกินตามมาเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณชั้น 4 ครับ ห้องนี้ วิว 360 องศาครับมาดูวิวฝั่งนี้นะครับ ผมว่าเป็นวิวที่สวยสุดวิวหนึ่งครับของชีวาแซงจูรี่คอนโด แต่งแล้วจะสวยมากนะครับ เรามีตัวอย่างห้องที่แต่งแล้วนะครับ แต่งเสร็จแล้วก็มีขนาดนี้เลยครับ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับศูนย์แพทย์นะครับ จากที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับไปศูนย์แพทย์เนี่ยใช้เวลาเดินประมาณสัก3 นาทีนะครับ แล้วอยู่ใกล้กับ art gallery ที่อยู่ข้างล่างนะที่เป็นสไตล์ cottage นะครับ รวมถึงอยู่ใกล้กับ ชีวปาวตีนะครับ ห้อง ประชุมใหญ่นะครับ เวทีลีลาศคอร์ตแบดมินตันนะครับโรงภาพยนตร์นะครับ เพราะว่าชีวิตที่สุขสดชื่นเหลือเกิน เดี๋ยวผมจะพาแฟนๆไปดูห้องตัวอย่างแบบ studio type ครับ ซึ่งเพิ่งตกแต่งเสร็จไปเมื่อประมาณ2 ชั่วโมงที่แล้วเองครับ ห้องนี้เป็นห้อง ขนาด 24 ตารางเมตรครับ ซึ่ง เขาเลือนว่าเป็นห้องปราบเซียนครับ เพราะว่าหลายๆคนคิดว่าห้อง 24 ตารางเมตรเนี่ยเป็นห้องที่เล็กนะครับไม่เล็กนะครับ เข้ามาดูห้องนี้ครับ นี่คือเฟอร์นิเจอร์เพิ่งแต่งเสร็จไปหมาดๆนะครับ มูลค่าทั้งห้องค่าตกแต่งเนี่ยอยู่ประมาณ 69,000 บาทนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรถูกกว่านี้อีกแล้ว ในปัตตภี <laughs> แล้วก็นี่คือห้องที่หลายๆคนมาดูแล้วว่าว้าวเลยนะครับ มีห้องน้ำนะครับ มีตู้เสื้อผ้านะครับมีเตียงนะครับ เนี่ยเป็นตู้เสื้อผ้าซึ่งเพียงพอต่อการใช้ชีวิตนะครับ มี โต๊ะ นั่งแต่งตัวนะครับครบถ้วนนะครับ มี partition นะครับ ต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ อยู่ตรงนี้ ก็ so far so good ครับ เป็นห้องที่ยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับ ห้องขนาดเล็กแล้วก็วิว ที่สุดยอดนะครับอาคาร 12 เนี่ย ข้อดีคืออยู่ไม่ไกลจาก Art Gallery นะครับ แล้วอยู่ไม่ไกลจาก ชีวาปาวตินะครับ ท่านสามารถไปลีลาศไปตีแบดไปร้องเพลงนะครับ หรือไปฟังการบรรยายเรื่องสุขภาพได้นะครับ ก็ทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆ ผมพอใจครับ ห้องขนาดนี้ ใช้งบประมาณแค่นี้นี่ ผมว่าก็สอบผ่าน ห้องขนาด 24 ตารางเมตรเนี่ย ที่ผมบอกว่าเป็นห้องปราบเซียนคือ ถ้าเป็นสถาปนิกมือใหม่ๆเนี่ยจะคิดว่าเล็กมากนะครับแต่จริงๆไม่ใช่ครับ เราสามารถจัด ได้เป็นสัดส่วนครับยกอย่างเช่น partition ตัวนี้ครับ ถ้าไม่มีเนี่ยจะไม่สวยนะครับเป็นการแบ่งแยก พื้นที่ใช้สอยระหว่างส่วนห้องนอนนะครับส่วนนอนกับส่วน living room ส่วนนั่งเล่นนะครับนี่โซฟานะครับ partition นี้ก็สามารถที่จะใช้วางของได้นะครับผมชอบมากเลยนะครับผมก็สวยนะครับมีผ้าม่านนะครับ
เชื่อถือผู้ก่อสร้างอะค่ะ อาจารย์เชี่ยว เพราะว่าติดตามท่านมานับ10 ปีแล้ว ในเมื่อมาเห็นสถานที่จริงแล้วก็ชอบ คือบรรยากาศร่มรื่น แล้วก็ เย็นต้นไม้เยอะมาก คืออยู่ที่นี่แม้กระทั่งยุคที่โควิดแรงๆเนี่ยที่นี่ก็บอกว่าไม่มี คือไม่ต้องใช้แมสเลยเราอยู่ด้วยความสบายใจนะคะ พอมาดูปุ๊บมาครั้งแรกก็จองซื้อเลย ร้านอาหารที่นี่อร่อยมาก คือครั้งแรกที่มาทานแล้วอาหารอร่อยทุกอย่าง แล้วก็มาครั้งนี้ที่ไปจองไว้ก่อนแล้วว่ากลัว พิซซ่าจะหมดจองไว้แล้ว 8 แผ่นเพื่อที่จะเอากลับบ้านนะคะ คนเราเนี่ยจะมีชีวิตที่ยืนยาวได้เนี่ยอากาศเนี่ยสำคัญที่สุด แล้วรองมาก็อาหาร อยู่ที่นี่มีพร้อมเลยค่ะ อากาศก็ดีแล้วอาหารก็อร่อย เชิญชวนให้มาอยู่ด้วยกันนะคะ จะได้เป็นเพื่อนกันที่นี่มีเพื่อนเยอะค่ะ
ท่านผู้ชมครับข้างหลังผมนี่คือชีวาชาเล่ครับ ตอนนี้ เหลือหลังสุดท้ายแล้วครับ ก็เป็นมหากาพย์ครับ คือเริ่มจากตอนแรกผมก็ไม่อยากทำครับเพราะผมทำบ้านมาเยอะนะครับผมทำบ้านมา สัก 9,000 กว่าหลัง <laughs> ทำเยอะมากเลย แต่ผมมองว่าที่นี่เนี่ย เป็นบ้านที่สวยมากนะครับ เห็นทิวเขาริบๆไหมครับ ห้องนอนข้างบนนี้เปิดหน้าต่างเนี่ยโอ้โห วิว เงินล้านครับ บ้านชาเล่ตอนนี้ราคาหลังหนึ่งก็แค่3 ล้านกว่าบาทนั่นเองครับ บ้าน75 ตารางวาครับ เหลือหลังสุดท้ายชีวาชาเล่ก็เกิดจาก มีคุณหมอท่านหนึ่งนะครับท่านเป็น ศัลยแพทย์ที่โรงพยาบาลพญาไทท่านก็มาต้องการมาซื้อคอนโดมิเนียมที่นี่นะครับแต่ปรากฏไม่มีห้องเหลือเลย คือมาห้องใหญ่ไม่มีแล้วมีแต่ห้องเล็กนะครับท่านบอกว่า ครอบครัวท่านเป็นครอบครัวใหญ่นะครับ บางทีอยากเอาครอบครัวมาพัก ผ่อนที่นี่นะครับ ก็ถามผมว่า อยากให้อาจารย์ทำบ้านให้หน่อยนะครับ แล้วเพื่อเรามีที่เหลืออยู่ ไม่มากก็มีแค่นี้ครับ เราก็เลยทำบ้าน พอคุณหมอเปิดบ้านหลังแรกก็มีหลังที่2หลังที่3หลังที่4ตามคำเรียกร้องครับ จนกระทั่ง เหลือหลังสุดท้าย แล้ว บ้านคุณหมอที่ก็โอนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เขาจะทยอยโอนบ้านนะครับทีหลังทีหลังครับ เป็นบ้านที่ ผมว่าตอบโจทย์ครับ ตอบโจทย์เรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่อง PM 2.5 นะครับ ซึ่งเป็นมลพิษที่ฆ่าชีวิตรุนแรงมากนะครับ คนในเมืองหลวงไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ย จะเป็นมะเร็งปอดตายหมดแล้วนะครับ มะเร็งปอดนี่อันตรายครับ บางทีเด็กก็แท้งนะครับ บางทีเด็กคลอดมาก็ไม่สมประกอบเพราะอากาศนะครับแล้วอากาศคือหัวใจสำคัญที่สุดฮะ6อที่ทำให้ชีวิตยืนยาวเนี่ยอแรกคืออากาศครับ อากาศอารมณ์ ออกกำลังกาย อาหาร อายุรเวชและที่อยู่อาศัยครับ โควิด รอบใหม่กำลังระบาดนะครับ ไม่ประมาทการอย่าตกครับ อย่า ลืมกลับไปดูแลตัวเองนะครับ แต่ที่นี่ปลอดภัยครับ ที่นี่โอโซน7ของโลกครับ ชาเล่ก็กำลังจะ ปิดเกมอีก ไม่กี่เดือนนี้นะครับ ก็ วันที่ 5 ธันวาคม วันทอผมคือวันเฉลิมพระชนมพรรษาในหลวงรัชกาลที่ 9 ของผมเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นวันที่เราจะปิดโครงการชีวาแซงจูรี่ complete 100%อย่างเป็นทางการครับ สวยเหลือเกินครับ ผมเคยขึ้นบนครับ วิวเขาสวยมากนะเห็นธรรมชาตินะครับ ครับผมเคยพูดเสมอครับว่า hope and dreams are free ครับ ชีวาชาเล่ เติมเต็มความฝันคนหลายคนที่อยากมีบ้าน country home ครับ country home ผมจำได้ตอนเด็กๆ ผมเริ่มเล่นกีตาร์นะครับ ก็เล่นเพลงของจอห์นเดนเวอร์ Take Me Home Country Road ครับ ถนน สายที่เราพากลับบ้าน นี่ครับบ้าน แต่หลังนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ไปดูข้างในครับเป็นไง ดูวิวดิครับ พ่อไปสุดลูกหูลูกตานู่นนะครับ เห็นทิวเขาลิบๆหน้าหนาวที่นี่หนาวมากนะครับ ตอนหน้าหนาวที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมหายใจออกมาเนี่ยมีไอออกจากทางจมูกเลย <laughs> ผมชอบมาอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ สวยใจลึกๆนะครับ breeze นะให้โอโซนเจ็ดของโลกเนี่ยได้ทำงานนะครับ ผมก็แนะนำเพื่อนรักผมหลายๆคนว่า ถ้าค่าของมลพิษPM 2.5ขึ้นสูงเมื่อไหร่นะครับ อย่าลังเลครับมาหาผมที่นี่ครับ อยู่กับผมที่นี่เป็นเพื่อนผมที่นี่ครับ นะครับนี่ครับ มีชานกว้างครับ มีระเบียงนะครับ ก็ ไม่ได้ดีไงนะครับ ผมเคยขึ้นยืนข้างบนนะครับ มองทอดออกไปนะครับ ผมว่าที่นี่ก็เป็น บ้านที่เป็นบ้านจริงๆครับ เป็น country home เป็นสวรรค์เล็กๆบนดิน ที่เราสามารถที่จะ เอื้อมถึงนะครับผมก็อิจฉาเจ้าของบ้านหลังนี้ครับ บ้านเขาสวยมากเลย ตอนสร้างเสร็จแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับข้างหลังผมนี่คือ คอนโดมิเนียมหลังที่ 12 ครับ ซึ่ง เป็นหลังที่สุดท้ายนะครับของชีวาแซงจูรี่แล้วนะครับ ก็เหลือไม่กี่หน่วยครับก็จะโซเอานะครับ ข้างในตกแต่งสวยมากเลยนะครับ วันนี้ผมมีความสุขครับ ผม ได้ทานอาหารสุขภาพ ซึ่งหาทานยากมากครับ ยากจริง ๆ ครับ อาหารสุขภาพแล้วก็ และมีรสชาติที่ยอดเยี่ยมครับ ต้องขอบคุณเชฟนะครับ เชฟจากกอร์ดองเบลอเป็นอาจารย์ที่มหิดล สมศักดิ์ศรีจริงๆ อร่อยมากครับ แล้วก็ผมได้เห็นความคืบหน้าของ ชิวาชาเล่รวมถึง ภายในของคอนโดมิเนียมครับวันนี้เต็มอิ่มครับ You are what you eat นะครับ ที่นี่เชื่ออย่างนั้นครับ เราใช้ทรัพยากรมหาศาลใช้เงินมหาศาลนะครับ ในการทำแปลงผักออร์แกนิก 9 ไร่ แล้วขยายอีก 9 ไร่ครับ เราปลูกอย่างที่เราทานได้ เราทานอย่างที่เราปลูกได้ครับ ทำเสร็จเราก็ต้องระดมเชฟที่เก่งที่สุดครับ มาทำอาหารที่ดีที่สุด เท่าที่เราสามารถที่จะหาได้นะครับ ก็สมใจครับ วันนี้ ไม่มีอะไรดีกว่านี้ครับ พบสาระรู้คนละบ้านได้ใหม่ครับ ที่เก่ากว่าเดิมที่ Nation Channel ครับ ขอบคุณที่ติดตามรายการมา 20 ปีครับ ผมเชื่อว่าผมกำลังจะให้ของขวัญแก่ สังคมไทยครับ ให้ที่อยู่อาศัยที่ยอดเยี่ยม ให้อาหารที่ยอดเยี่ยม ให้สุขภาพที่ยอดเยี่ยมครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปดูความคืบหน้าของเดอะชาเล่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาสวยเหลือเกิน ส่งท้ายด้วยบทเพลงเพราะๆครับ จาก น้องชายที่แสนดีผมโจอี้สมิธครับผมชอบเหลือเกินเข้ามานั่งเล่นกีตาร์หน้าบ้านชาเล่ Take Me Home Country Road วันนี้ก็แค่นี้ครับ ชีวิตยอดเยี่ยมมากเลย พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
Older than the trees, jagged the mountain, growing like a breeze down the road. Take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home down the road. All my memories gather hours, miles lady, stranger to blue water.